นี่ดูครับ
พระนาคปก เนื้อเป็นหิน
พระปกใหญ่
อ๋อพระนาคปกใหญ่เนื้อเป็นหิน
พระปกใหญ่ อ่าปกใหญ่เขาเรียกปกใหญ่นี่ครับ
อ๋อเนี่ยครับ
แข็งเก่งมาก
วันนี้ดูดูลักษณะเนื้อนะไม่สามารถจะทำเลียนแบบได้ จริงๆองค์นี้คราบผุ นะเต็มไปหมดเลยตอนนี้ว่าผมพิสูจน์ก็เลยล้างค่อยๆล้าง ล้างก็ไม่ออก
ตกลงพระตองหรือพระหัวหน้าครับเนี่ย
นี่พระพระหัวหน้าเอง
พระต๋องครับพระต๋อง หัวหน้ากำลังหัวหน้ากำลังจะให้ต๋อง
อ๋อ อ๋ออันนี้อันนี้ของตองนี่ของหัวหน้าครับอ๋อโอเค
เอ่อของของตอง อ่าอ่าของตองมีเยอะแล้วนะเยอะกว่าหัวหน้าแล้วตอนเนี้ยเขาหาได้เองแล้วเก่งแล้ว
เป็นเป็นผู้ชำนาญด้านพระกุณาดูล
อ่านี่ดูครับรอบๆของหัวหน้าก็จะพอมีเก็บไว้พอได้เป็นพุทธบูชาแจกน้องๆบ้างนะตามที่
อืม
หัวหน้าเก็บไว้เยอะแล้วแจกน้อง
ผู้มีศรัทธา ก็จะไม่ค่อยเหลือแล้วก็ต้องหามาเพิ่ม
นี่เขาเรียกว่าองค์ครูเลยไหมครับเนี่ย
อันนี้ก็เป็นองค์ครูอีกองค์หนึ่งเป็นเนื้อนะดูสังเกตเนื้อ
ครับ
จะเวลาเราไปดูพระ ตามแผงเราเห็นลักษณะเนื้อแบบนี้ก็สามารถที่จะสะสมได้เลย
ให้เก็บไว้ก่อน สะสมไว้บูชาเก็บไว้
ครับ ใช่
เป็นทรัพย์สมบัติของเรา
อ่า
ได้
จะหาไม่ได้ต่อไปเพราะว่าพระไม่มีสร้างเพิ่มแล้วสร้างแต่ยุคพันกว่าปีก็จะ มีจำกัด ที่สำคัญก็คือเป็นพุทธบูชา
อืม
นะเพื่อสืบทอดพุทธศาสนานั่นเอง ครับ
โอเคครับ ตามนี้นะครับเป็นพุทธบูชา
ครับ อ่าครับ
ศึกษาไว้โอเคครับ
แบบนี้เลย
ต่างกันต่างกัน
นี่เนื้อเหล็กเลย
องค์นี้จัดกว่าแต่นี้องค์เนื้ออีกแบบหนึ่ง
นี่นี่เหล็กเลย
เอ่อเห็นไหมว่าเนี่ย
โอ้
กาแฟยามเช้า
ก็ทำไม่ได้
เอาถามว่าทำได้ไหมเอา
พระพระผมว่าพระสมเด็จ
เอาถ่ายเลยวันนี้ถ่ายเลยวันนี้หลังจากนี้แล้ว
พระสมเด็จที่เราเคยเห็นถ้าคาบกูแบบนี้ก็ก็แสดงว่านี่แหละคือพระสมเด็จ แต่อันนี้อันนี้หนักกว่าพระพระสมเด็จ เพราะอายุกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี
เก่ากว่าพระสมเด็จใช่ไหมครับ
อ๋อก็ก่อน ก่อน
พันสองร้อยปี
ก่อน
พันกว่าปีอ่ะ
ก่อนพุทธาจารย์โตเกิดอ่ะ
อืม โอเคครับ
ดูดิดูรอบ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 
เขาเรียกว่าพระกุณาดูนใช่ไหมครับ
อ่าปกปกใหญ่
ปกใหญ่ เนื้อแร่หรือเปล่าครับ
อันนี้เป็น
เนื้อหินเป็นหินหรือยังครับ
เป็นหินเลยครับ
อ๋อ
ครับ
และ
เนื้อเนื้อ
เป็นหิน
คือมันบอกหลายๆอย่างเป็นเป็นแร่เป็นหินก็ได้
บอกถึงอายุ
แต่มองแล้ว